กราบสวีดัสสวัสดีคนดูที่เข้ามาดูทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Birdie Crush นะครับอ่าคลิปนี้เราจะมาดูกล่องเวียนอุปกรณ์กันนะครับพามาดูนะครับว่ากล่องเวียนอุปกรณ์คืออะไร กล่องเวียนอุปกรณ์อ่ะแตกต่างจากกล่องอุปกรณ์ระดับตำนานหรือว่าชั้นยอดแบบปกติยังไงนะครับอ่าและกล่องเวียนอุปกรณ์อ่ะหาได้จากไหน คลิปนี้จะมีอธิบายทั้งหมดเลยนะครับอ่างั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลย อย่างแรกนะครับ กล่องเวียนอุปกรณ์คืออะไร กล่องเวียนอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีอยู่สองแบบนะ ก็คือกล่องเวียนอุปกรณ์ระดับตำนานอ่าแล้วก็กล่องเวียนอุปกรณ์ระดับชั้นยอดจนถึงตำนานนะครับอ่ะเรามาดูกล่องเวียนอุปกรณ์ระดับตำนานก่อนนะ กล่องเวียนอุปกรณ์ระดับตำนานนะครับ ก็คือกล่องที่สุ่มได้เฉพาะรายการที่มีอยู่นะนั่นก็คือสุ่มได้เฉพาะที่มันมีให้อ่ะนี่ก็จะมีอยู่ประมาณเจ็ดอย่างนะครับที่มันมีอยู่ในกล่องนะที่เราสามารถเปิดได้แค่นี้แหละการันตีเจ็ดอย่างอยู่ในกล่องเนี่ยครับนี่มีเจ็ดอย่างเนี้ยนี่คือกล่องหมุนเวียนระดับตำนานนะอ่าต่อไปกล่องหมุนเวียนชั้นยอดจนถึงตำนานนะครับเหมือนกันเลยเหมือนกับกล่องหมุนเวียนระดับตำนานนะแต่แต่มันจะเพิ่มชั้นยอดมาอีกสองอย่างนะครับอ่านี่นะตามนี้เลยสรุปง่ายๆนะครับกล่องเวียนอุปกรณ์ก็คือกล่องที่สามารถเปิดได้เฉพาะที่มันมีให้นะก็คือเจาะจงเลยนะทั้งหมดเจ็ดอย่างหรือว่าแปดอย่างเก้าอย่างเนี่ยคือมันเจาะจงเลยนะเจาะจงแค่นี้นะครับไม่มีแบบนอกเหนือจากอันพวกนี้นะมันเป็นข้อดีมากๆเลยนะครับแบบสำหรับใครที่ขาดขาดอุปกรณ์ที่ต้องการนะแล้วก็แบบไม่อยากไปสุ่มแบบอุปกรณ์ระดับตำนานแบบอย่างอื่นอ่ะอ่ะกล่องนี้มีประโยชน์มากเลยนะครับแบบมันดีมากๆเลยมันมีให้เราแค่เจ็ดอย่างอ่ะ และอย่างต่อไปนะครับกล่องเวียนอุปกรณ์ต่างจากกล่องที่เป็นอุปกรณ์ระดับตำนานหรือว่ากล่องแบบชั้นยอดปกติยังไงใช่ไหมอ่าก็คือแน่นอนครับว่ากล่องเวียนอุปกรณ์ระดับตำนานอ่ะมันสามารถเปิดได้แค่นี้นะเจ็ดอย่างเจ็ดชิ้นแค่นี้ครับแต่ถ้าเป็นกล่องระดับตำนานแบบปกติอ่ะมันจะมีโอกาสแบบยังไงอ่ะ คือมันจะต้องสุ่มทั้งเซตนะครับมีทั้งหมดประมาณสิบกว่าเซตได้อะคือจะสุ่มเซตทั้งหมดนะสุ่มเซตยังไม่พอนะครับก็ต้องสุ่มอีกว่าเราจะได้ส่วนไหนนะนั่นคือกล่องอุปกรณ์ระดับตำนานแบบปกตินะครับแต่แต่กล่องเวียนอุปกรณ์นะครับคือเนี่ยเห็นไหมมันการันตีเลยว่าสมมติเราได้หัวไม้เฟอร์เดลีดนะครับนี่เราก็ได้แบบหัวไม้ที่เป็นเฟอร์เดลีดเลย และอย่างสุดท้ายนะครับก็คือกล่องเวียนอุปกรณ์หาได้จากไหนนะครับอ่ะกดออกไปก่อนนะ กล่องเวียนอุปกรณ์นะครับหาได้จากแคมปัสแล้วก็ห้องวิจัยนะครับ เราสามารถ craft ได้นะครับนี่มันอยู่ในช่วงกิจกรรมอยู่เนาะอีกสามวันนี่เราสามารถ craft ได้นะครับซึ่งวันนี้ผมจะมา craft ให้ดูนะแต่จะมา craft แค่กล่องเวียนอุปกรณ์ชั้นยอดจนถึงตำนานนะครับเพราะว่าถ้าเราจะ craft กล่องเวียนอุปกรณ์ระดับตำนานอ่ะคือเราต้องมีผนึกอุปกรณ์อ่ะสองร้อยชิ้นเลยอ่ะ มันเยอะมากเลยนะครับสองร้อยชิ้นน่ะซึ่งผนึกอุปกรณ์ครับหาได้จากการลงหอพิชิตดาวนะครับน่าจะแบบหนึ่งด่านหนึ่งชิ้นมั้งไม่แน่ใจนะครับจำไม่ได้นะแต่หาได้จากหอพิชิตดาวนะครับคลิปนี้ก็เลยครับได้แต่กล่องเวียนอุปกรณ์ที่เป็นชั้นยอดจนถึงตำนานแค่นั้นนะครับหนึ่งกล่องนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมการคราฟกันเลยส่วนผสมการคราฟนะครับแน่นอนครับผนึกอุปกรณ์นะสามสิบชิ้น ปณิธานของเบลเซียนหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็หินรูนอีกห้าร้อยชิ้นโกอีก ห้าหมื่น โกนะครับอ่าตอนนี้ผมยังขาดปณิธานของเบลเซียมนะครับไม่เป็นไรเราสามารถคราฟได้นะครับนี่ จะคราฟให้ดูเลยนี่เห็นไหมของต้องครบนะครับวัตถุดิบต้องครบนะนี่คราฟไปเลย อ่าได้มาหนึ่งอันแล้วนะครับอ่ะเราจำเป็นเราแค่ต้องการแค่หนึ่งอันเองเนาะ นี่ตอนนี้เราก็สามารถคราฟกล่องเวียนอุปกรณ์ชั้นยอดจนถึงตำนานได้แล้วนะงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มการคราฟกันเลย อ่ามันจะเปิดให้เราเลยอ่า เห็นไหมครับอ่าได้ชั้นยอดนะครับเป็นถุงกอล์ฟกุหลาบสุดคลาสสิกนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะว่าตรงหรือเปล่า ถุงกอล์ฟนี่เซ็ตกุหลาบคลาสสิกอ๋อถ้าเป็นชั้นยอดอ่ะคือจะสุ่มจะสุ่มทั้งเซตนะครับถ้าเป็นชั้นยอดเนาะแต่ถ้าเป็นระดับตำนานจะสุ่มส่วนเลยอะสุ่มแบบอุปกรณ์เลยเนาะนี่ครับนี่ก็คือกล่องเวียนอุปกรณ์นะสำหรับคนที่ยังไม่รู้เนาะว่ากล่องเวียนอุปกรณ์คืออะไรอ่าคลิปนี้ก็มีคำตอบแล้วนะครับนี่นะครับนี่ที่เราเปิดได้เมื่อกี้เนาะอันนี้เลยอ่ะผมไม่ใส่นะผมขอใส่ระดับตำนานของผมก็แล้วกันอ่าก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปนี้กับการพามาดูกล่องเวียนอุปกรณ์นะว่ากล่องเวียนอุปกรณ์อ่ะคืออะไรกล่องเวียนอุปกรณ์อ่ะแตกต่างจากกล่องที่เป็นอุปกรณ์ระดับตำนานกับชั้นยอดยังไงและกล่องเวียนอุปกรณ์นะครับหาได้จากไหนคลิปนี้ก็มาอธิบายทั้งหมดแล้วนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกันกดไลค์และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ